สวัสดีครับผม วันนี้มาทำอะไรนะ วันนี้เราจะมารีวิว Knuckle Breaker นะฮะ รถคันที่สองต่อจาก Shadow Breaker นะฮะ ของเรสึยะที่เป็นน้องของโกคินะฮะ ในซีรีส์ของ Let's and Go Max นะ ซึ่งออกมาเป็นคันที่สี่ในซีรีส์นะฮะ ของโครง Super X เลข หนึ่งเก้าหกศูนย์สี่ เอ๊ะ นะฮะ ก็คือมันเป็นรหัสหนึ่ง ซึ่งหมายความว่าผลิตออกมาเรื่อยๆนะฮะ ประมาณนี้ โอเค คันนี้ได้อะไร คันนี้ได้ล้อเล็กนะฮะ ล้อเล็กหน้าแคบ ข้างในก็จะมี body นะฮะ ของ Knuckle Breaker นะ แล้วก็ล้อ ล้อเล็กจะเป็นยางนิ่มนะฮะ นี่ล้อเล็กหน้าแคบ Knuckle Breaker ตั้งแต่ซีรีส์ Super X X กับ Super X เนี่ย เป็นล้อเล็กหมดเลยนะ อันนี้ชุดเฟือง Super X นะฮะ โครงของ Super X แล้วก็คันนี้มีทำสีไหม มีทำสีที่เป็น มีทำสีอยู่สองจุด ก็คือตัวไอพ่นกับตัวที่ล็อกนะฮะ ประมาณนี้ สติกเกอร์อยู่ตรงไหน สติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นสติกเกอร์แบบเก่า ซึ่งก็หมายความว่าต้องไปรอดูนะว่ามันจะเหน็บอยู่ไหมนะฮะ ตามนี้นะครับผม โอเค ตามสเต็ปช่อง White Cat เราจะมาประกอบกันให้ดู เป็นโครงก่อน แล้วก็มาลง detail body ทีหลังนะฮะ โอเค เราไปดูกันเลยนะครับว่าเสร็จแล้วออกมันจะเป็นยังไงนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะสำหรับการประกอบโครง Super X ของตัว Knuckle Breaker นะฮะ Knuckle Breaker มันจะเป็นล้อเล็ก ฉะนั้นล้อมันก็จะชิดนะฮะ ก็เหมือนเดิมประกอบไม่ยาก อยากดูมี playlist อยู่นะฮะ ของ Mini four Wheel Basic นะฮะ จะมีการประกอบโครง Super X เนาะ โอเค จบนะเรื่องนี้ต่อมาเป็นการติดสติกเกอร์พร้อม body นะฮะ อันนี้เราจะไม่ทำตัวตรงนี้ ปกติตัวไอพ่นตรงนี้มันจะเป็นสีเทาเนาะ แต่ขอไม่ทำแล้วกันนะ แล้วก็อันนี้ผมก็พ่นตัวล็อกสีดำมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตามหน้ากล่อง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเสร็จแล้วออกมันจะเป็นยังไงนะฮะ เสร็จแล้วสำหรับตัว body ที่ติดสติกเกอร์นะฮะ ก็พ่นเคลียร์ไปสวยงามวิบวับเลยนะครับ โอเคครับ เรามาประกอบกันเลยดีกว่านะฮะ เรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนค่าไหลดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ และก็ขอบคุณไวรัส mini โฟร์ wheel นะฮะ สปอนเซอร์เรานะครับ มีลิงก์เพจขายของของร้านไวรัส mini โฟร์ wheel ด้านล่างนะฮะ ตรงกับตรงคำอธิบายใต้คลิปนะฮะ มีทั้ง Shopee และเพจนะฮะ เข้าไปเลือกดูได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ